Oh my god! Wow!
โอ้โห น้องเกินไปเปล่า มีแต่คนเห็นด้วยกับน้องอะถ้าน้องขอมาพี่ก็จัดให้ โอเค ถัดไปครับพี่น้อง
เธอโกหกพวกเราว่าได้พลังอ่านใจเหรอ
ฉันได้พลังอ่านใจจริงๆนะ พวกแกต้องเชื่อฉันสิ นุ่นน่ะมันโกหก ฉันได้พลังอ่านใจจริงๆ ไม่ใช่ไอ้นุ่น
นี่ยังจะมาโทษฉันอีก ฉันต่างหากที่ได้พลังอ่านใจอะ
เอ้า ก็มันจริงนี่ ทำไมอะ
นี่ เธออย่าคิดว่าฉันจะดูเธอไม่ออกนะ ฉันรู้นะว่าเธอชอบเพื่อนผู้ชายทั้งหมดในกลุ่มเลย แล้วเธอคิดที่จะกำจัดฉันกับเพื่อนผู้หญิงในกลุ่มออกไป เพื่อแกจะได้เป็นแฟนกับทั้งสามคนยังไงล่ะ
ไม่ใช่นะทุกคน ไม่ใช่ ไอ้นุ่นมันโกหก ไอ้นุ่นมันตอ
ใครกันแน่ ฉันรู้แผนการทั้งหมดแล้ว
โอ้ หน้าตาก็ไม่ดียังจะมาควงสตาร์แม่เหรอวะ ฟันไปเหอะ ชอบฉันไม่ได้ชอบเกย์ พวกฉันเป็นเกย์
วิ ฉันน่ะไม่ได้บอกแกเลยอะว่าเควิน สกาย และก็กวิน เขาเป็นเกย์จ้า
จริงค่ะสาว
ไม่จริง ไม่เชื่อ โม้
หุบปากค่ะ ถ้าไม่อยากโดนตบเนาะ ผัวฉันค่ะ
อุ๊ย ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันจะกลับมาเอาคืน
ไปเลย ไม่รับฝากค่ะ ไม่ใช่ธนาคาร
โอ๊ย ไปก็ได้ ชิ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ ผมขอโทษนะที่ลง EP 2 ช้า เพราะว่าผมขี้เกียจ ขอโทษเด้อ